ต๊ะ นารากรทนไม่ไหวโพสต์ถึงประเด็นข่าวโตโน่-มายด์เรื่องนี้คนที่เจ็บที่สุดคือใครชี้ควรปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหายไปข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงกันในวงกว้างสำหรับความสัมพันธ์ที่หลายคนจับตามองระหว่างนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคินและมายพัชรบุตรอดีตผู้ช่วยผู้จัดการที่เข้ามาช่วยงานในช่วงที่ผู้จัดการตัวจริงของโตโน่ลาพักรักษาตัวล่าสุดผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างต๊ะ นารากรติยายนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านทางโซเชียลโดยพูดถึงเรื่องนี้ในมุมมองของผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมชี้ชัดว่าคนที่เจ็บที่สุดในเรื่องนี้คือนิชาโดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่าในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยไว้ใจและรักใครสักคนแต่เชื่อว่าคนที่กำลังเจ็บปวดและร้องไห้มากที่สุดจากข้อมูลต่างๆที่ถูกเปิดเผยออกมาคือคุณนิชาเธอเสริมอีกว่าหากสื่ออยากช่วยเยียวยาหัวใจของนิชาทางที่ดีที่สุดคือหยุดนำเสนอเรื่องที่เป็นการตอกย้ำความรู้สึกให้เวลาเธอได้พักได้คิดและฟื้นฟูหัวใจของตัวเองแม้จะไม่ได้ตำหนิสื่อที่เคยนำเสนอข่าวในช่วงก่อนหน้านี้แต่ตะทิ้งท้ายอย่างชัดเจนว่าแค่นี้ก็มากพอแล้วสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะตัดสินใจบางอย่างสำคัญในชีวิตขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ